สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องบักข้าวปลาย แชแนล ครับผม บรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาครับมื้อนี้ ปิดเทอมครับ มื้อนี้มาเลี้ยงควายอยู่ หัวไร่ปลายนาเฮาครับมื้อนี้ นี่เดี๋ยว พอดีมื้อนี้มี พระเจ้ามาลงเกี่ยวข้าวครับผมนี่ เอาเนี่ยซูมบ่ได้ มื้อนี้มาเลี้ยงควายนำเนาะครับ คุณ แต่ละนี่ ควายตัวดำคูลูเอามาเบิ่งมันกินหญ้าครับ นี่ครับควายตัวนี้ชื่อเจ้าใบตองครับโอ้ยทำหน้าตาฟุ้งฟิ้ง หึ หึ มักหยอกครับตัวนี้ ตัวแม่ครับอืม เอากระไร ควายคักครับนี่ เกี่ยวเฟียงขึ้นมาให้มันกินครับเทิงๆกินอิ่มกะเดี๋ยวนี้บ่ายสามครับกินอิ่มกะสิ ขึ้นไปไว้คอกครับ มันสี่ห้าหกโมงแลงหมดแล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาครับวันนี้ นี่ครับ โอ้ สามแสนกว่าคนครับมือนี้ มาเกี่ยวเข่าซอยกันครับ นี่ครับย่าก็เข้าไปในบ้านเนาะครับบางอันนี้ ทำหน้าที่ <coughs> เลี้ยงควายครับมือนี้ ผมสิพามาเบิ่งควายหน่อยครับ <laughs> มึงมันสิตื่นได้ไหมที่นี่ ควายหน่อยมันตื่นไว้เนาะครับไม่ค่อยลึงเขาต้อง เล่นน้ำมันดูๆนี่จับดากมัน จับดากมันมั้ง มันมานี่ อืม เอานี่ มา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  บอกกินเว้ย อืม ครับมีอย่างมากมายครับมือนี้ ลงมาเล่นไฮ่เล่นนาครับปิดเทอมครับผม มาเล่นไฮ่เล่นนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปซะละครับมือนี้ <laughs> ครับบรรยากาศ มีอูจักอันมึงเด้เนาะ เอา ผมสิมาขึ้น หลังควาย ให้เบิ่งเนาะครับมื้อนี้ ย้อนไว้ครับสมัยขี่ควายจีบสาวแต่น้อยๆครับ แต่ยี่สิบสามสิบปีขึ้นหลังพุ่นละไปครับนี่ควายตัวนี้ ครับ หันหน้าเซลฟี่กันนะ หันมาหันมาหันมา ไปต่อครับ อืม ยังละเขาตา วิธีการขึ้นครับ ตอนแรกครับ โดดขึ้นเลยครับ อึ๊บ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศหัวไร่ปลายนา ตอนนี้เขาก็เป็นคนขี่ควายนะครับผม นี่ครับ คนค่อยเอามา เกี่ยวเขาซอยครับ อยู่ไห้ข้างล่าง กล้วยกับกินหญ้าครับผมก็มานี่ครับมองที่สิงสถิตครับผม ครับบรรยากาศรอบๆเย็นช่วย บรรยากาศคุ้ยหน่อยคุ้ยหน่อยครับ นี่ว่าน้อยนะครับประมาณปีกว่า เพิ่นนี่ กี่เดือนสายหมอบชื่อเพิ่น โอ้ยบ่แมนบ่แมน หนูซิ่งครับตัวนี้ บักไงครับบักไงบิ๊กครับ นี่ ลูซี่อีลูซี่ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้มันอยากมึนๆอยากหน่อยเนี่ยมัน วานกับพ่อเหรียญน้ำได้ครับ นั่นครับผมสำหรับคลิปนี้กันขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถึกใจลืมกดไลค์ ซับสไครบ์กดแชร์เด้อครับผม รับมือนี้ บ๊ายบายครับผม